ข่าวนี้คนแสดงความเห็นเยอะมากเป็นผู้ชายคนหนึ่งมีแฟนเป็นเด็กหญิง10ขวบท่านฟังไม่ผิดนะฮะผู้ชาย36แฟน10ขวบหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์ในทำนองที่ว่า ด้วยความเคารพพรากผู้เยาว์ไหม
อืม
คุณผู้ชมฮะอีซอขยี้ข่าวบอกคนเป็นลุงบอกตัวเอง36มีแฟนเด็กซึ่งแม่ยายรับรู้และให้พวกเขาคบกัน36กับเด็กหญิง10ขวบ อันนี้เราเองเนี่ยไม่ดูแค่รูปภาพแต่เราต้องหาคำตอบแปลกไหมถ้าจะรักเด็กหญิง10ขวบ นี่ยังดีนะ36ถ้าท่าน56แล้วท่านจีบเด็กหญิง10ขวบแล้วบอกแม่ยายโอเค ล่าสุดเราไปเจอตัวพี่น็อตแล้วนะฮะ เราต้องเอาให้เคลียร์บอกน็อต นี่ตัวจะกระเปียกเลยนะ10ขวบเนี่ยไหนตัดภาพเมื่อกี้ของเด็กเมื่อกี้นี่หน่อย คนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ข่าวนี้เนี่ยแบบถล่มทลายเลยนะฮะ นี่นุ้ยเนี่ยเกิน10ขวบแล้วพี่น็อต น้องนุ้ยเนี่ย ปรากฏเขายอมรับจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
อ้าว
ก็คือจริงๆอ่ะรู้จักกับน้องตั้งแต่2 ปีที่แล้วตอนน้อง 7-8 ขวบด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 7-8 ขวบนี่รักกันได้แล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
มันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ
คือแม่เด็กใช่ไหม
ค่ะ
และที่สำคัญน็อตบอกว่าเอาจริงเป็นลูกค้าประจำของร้านคุยกันสนิทสนมตอน 4-5 เดือน
อืม
แล้วตอนนี้รู้ว่าน้องเพิ่ง10ขวบและรู้ว่าการล่วงเกินเด็ก10ขวบผิดกฎหมายเรื่องนี้ผมจึงแค่คุยกับเด็ก 10 ขวบ
ใช่เขาคุยกันเฉยๆ
ไม่ได้คิดจะล่วงเกินทุกครั้งที่ไปหาด้วยความชอบของพี่36จะไปและบอกผู้ปกครองไม่มีทางที่ผมจะอยู่กับเด็กหญิง10ขวบเพียงลำพังท็อปยังบอกว่าที่ผมนำคลิปมาลงก็แค่สนุกสนานยอมรับว่าผู้ปกครองเด็กหญิง10ขวบ ยังไม่รู้ เอา เดี๋ยวก่อนนะ ผู้ปกครองรู้หรือยังเม
คือล่าสุดเนี่ยรู้แล้วแต่เหมือนก่อนหน้านั้นเขาก็คงไม่คิดอะไรหรอกผู้ปกครองอ่ะคงคิดว่าเออสนิทกันเพราะว่าเขาก็เอา
เอ้า เฮ้ย
ข้าวเอาของเอาขนมไปฝากที่บ้าน
แป๊บหนึ่ง ลงไปบอกว่าเป็นแฟนกับเด็กหญิง10ขวบผู้ปกครองยังไม่รู้แต่ล่าสุดผมคุยกับน้องเมื่อช่วงเย็นกลัวว่าน้องจะเครียดกลัวว่าน้องจะโดนเพื่อนล้อผมให้กำลังใจเด็กหญิง10ขวบว่าอย่าคิดเยอะ
อืม
พี่ แล้วรูปที่พี่เอาไปลงเปิดหน้านะ
อืม
แล้วเด็กมันจะอยู่ยังไงฮะเนี่ยไหนฟังเสียง
พี่น็อต
36นะฮะ
ค่ะ
อะไรนะแต่ว่า ก็เนี่ยเพิ่ง มันเริ่มคุยกันก็มัน10 ขวบนะแค่คุยแค่เอ็นดูแค่อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆครับเพราะว่าอนาคตอีกประมาณสัก10 ปีข้างหน้า ก็อาจจะ ไปสู่ขออะไรประมาณนี้
ตอนนั้นที่เราพูดไปคือเจตนาของเราคืออะไรพี่
เจตนาถ้าจะบอกว่าจริงจังไหมเหรอผมไม่ค่อยได้จีบใครมากนะแต่ว่าถ้าบอกว่าออกไปจีบก็น่าจะจีบ จริงจังเดี๋ยว
คุณผู้ชมครับจริงจังกับเด็กหญิง10 ขวบล่าสุดยายเด็กนะฮะเพื่อความเป็นธรรมเหมือนกันเราไปเจอยายศรีคุณยายอายุแค่48แล้วเมื่อกี้น็อต36ดีนะน็อตไม่จีบยายนะฮะอายุใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะยาย48วันนี้ถามบอกยายศรีเป็นไปได้ยังไงเขาบอกหลานน็อตเอ็นดูนี่ฮะ น็อตเนี่ยมันเอ็นดูเพราะว่าหลานสาวกำพร้าพ่อแม่น็อตก็เลยเข้ามายายศรี48หลานน็อต36ยายศรีบอกจากการสอบถามหลานสาวหลานสาวยืนยันว่าคุณน็อตไม่ได้ล่วงเกินหลานสาวและตัวเองก็เห็นพฤติกรรมน็อตมาโดยตลอดไม่ใช่คนที่มีเจตนาไม่ดีส่วนชาวบ้านที่กำลังต่อว่าคุณยายวัย48กับหลานน็อต36ซึ่งมาจีบเด็กหญิง10 ขวบว่ายายเห็นแก่เงินไม่ใช่คนแบบนี้น็อตเขามาหายายเขาซื้อของมาฝากเขาสงสารครอบครัวยายเด็กหญิง10 ขวบอยากกินอะไรน็อตก็ซื้อมาให้วิงวอนชาวเน็ตโปรดเข้าใจน็อตวัย36ที่แวะมาหาหลาน10 ขวบแล้วมาเจอยาย48ลองฟังดูหน่อยฮะ
น้องนี่ของลูกสาวหล่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นก็บ่ได้คิดอีหยังก็แบบรู้จักกันนะไปขายของเพิ่นนี่ก็เลี้ยโตนลูกหลานก็เลยซื้อของซอยหยังซอยจังซี่แหม ก็อาจจะเพิ่นลงเหรียญอีหยังก็บ่รู้แต่ว่าก็บ่เคยมีพฤติกรรมอีหยังเนี่ยเพราะว่าเป็นหยังติ ยามเวลาหลานอยากไปเที่ยวหรือไป อีหยังจังซี่กับแม่ก็ไปนำยายก็ไปนำจังซี่นะแล้วก็เคยถามลูกหลานว่าอ้ายเว้าสลอเสแลบ่มี อันนี้เว้าจากใจจริงนี่ ฮือจับฮือบายฮืออีหยังบ่มีหลานว่า แต่ว่าอันนี้นี่ก็เคยเอ็นดูหลานเพราะว่าตะกี้แม่ก็ลำบากเนาะ แล้วก็เฮ็ดขนมขายหยังขายจังซี่เฮ็ดวุ้นเฮ็ดหยังอ้ายก็ซอยซื้อจังซี่นะก็บ่คิดว่าสิเป็นข้าวเป็นข้าวจังซี่เนาะ เอาก็ยังงง
นี่อะไรนะสลอสแล่อะไรนะ
สเลาะแสละ
แปลว่าอะไรอะ
แบบละลาบละล้วงไหมแบบทำไม่ดีไหม
ไม่มีนะฮะอันนี้ก็คือเหมือนกับรักใสๆของชาย
เออใช
36รัก่ใสๆกับคุณยายวัย 48
เขาหน้าตาดีด้วยนะชาย36เนี่ย
อ่ะเขาไม่เอาเธอ
เขาไม่เอา
เขาชอบ10 ขวบฮะอ่ะประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เธอมองยังไงหน้าตาดี
โอ้ก็เห็นรูปเขาเมื่อกี้หน้าตาดีนะ
อ๋อ เธอมองฉันเลย
<laughs>